ใจใครเลยเหรอ
เป็นธิดาจากเมืองตองอูนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรีบไปนำตัวมาเลย
ไปแล้วแล้วเขาพระองค์ท่านเริ่มหงุดหงิดแล้ว
เร็วเข้า ขัดใจแม่จริงๆเลย
ขอได้ชาพระเจ้าค่ะ ธิดาจากเมืองตองอูไม่ยอมออกมาพระเจ้าค่ะ
ไม่ยอมออกได้ยังไง เป็นคำสั่งของเราไปนำตัวมาเดี๋ยวนี้ พูดยากพูดเย็นจริงๆนะลูกนะ เลือกให้แม่สักคน
ไม่ยอมออกมาพระเจ้าค่ะ
ไม่ยอมออกมา ถ้าอย่างนั้นไอ้จิกกะลาหัวมันออกมา พูดดีๆไม่รู้เรื่อง มาได้ยัง
มาแล้ว ให้เดินมาเฉยๆนะ
ทำไม
หากะลาไม่เจอ
มึงเข้าใจผิดแล้วคนละอย่างแล้วไอ้บ้า มาแล้วหญิง มาทำความเคารพซะด้วย
ก็ไม่รู้ได้ไง ว่าเรานั้นเป็นใคร ไม่ทำความเคารพนบนอก เอาล่ะ เจ้าคงยังเด็กนะ เราจะไม่ถือสา เจ้านามใดกัน เปลวขยี
พูดจาไม่มีหางเสือ
หางเสียง
เจ้าเป็นธิดาเมืองใด ตองอู เจ้าทำอะไรเป็นบ้าง ไม่เป็น
โอ้โห
เจ้าฟ้อนรำเป็นไหม ไม่เป็น
วะ
เย็บปักถักร้อยน่ะเป็นไหม ไม่เป็น
อีจีนเมื่อกี้ยังเย็ดเป็นเหรอ
มาคนละคนกันไอ้บ้า
งานบ้านงานเรือนน่ะเป็นไหม ไม่เป็น แล้วมึงทำอะไรเป็น ม้าหนึ่งตัวทวนหนึ่งเล่ม ยืนรอข้าศึกอยู่กลางสนามรบ
โอ้โห ไม่โหดเฮิดจังแล้ว
เก่งนะ ไอ้เมตตา
จ๋า
จิกกะลาหัวอีเปลวขยีแล้วนำมัน
ไม่ต้องพะยะค่ะ
ทำไมนะลูก
กะลาอยู่ไหน
มึงยังไม่จบเรื่องตลาดเนี่ย
ก็เขาให้กูจิกกะลาหัว
มึงคนที่ไหนวะฮะ มาแล้ว
หลบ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 
เอ้ยเหยินกูแน่
อย่าบอก อย่างจักรจันดังนะมา
เมตตา
นะ ไม่เห็นกะลาไม่มีนะ
จงไปนำทวน
อ๋อ
มาให้เราชัยสุริยะ กับเปลวขยี เราชัยสุริยะ ต้องการที่จะประลองฝีมือกับนาง